สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาช่อง Darkset อีกครั้ง วันนี้ผมจะมาเล่าเนื้อหาล่าสุดของ Wakanda Forever รวมถึงเล่าประเด็นสำคัญที่น่ารู้ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมหนังกันครับ เนื้อหาภายในคลิปนี้ไม่มีสปอยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหนังก็สามารถรับฟังกันได้นะ จากตัวอย่างล่าสุดของ Wakanda Forever ก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าพวกเขาได้มีการ set up โครงเรื่องของเฟส 5 ไว้แล้ว นี่อาจจะเป็นตัวอย่างครั้งสุดท้ายที่เปิดเผยให้เราได้เห็นข้อมูลคร่าวๆ ก่อนที่จะเข้าสู่เฟส 5 ครับและแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญมากๆในวันนี้ก็คือ เนื้อหาสำคัญของ Iron Man ครับมันจะเป็นข้อมูลที่ทำให้ท่านผู้ชมตื่นเต้นกันแน่ๆครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะครับเพราะว่าอีกไม่นานเราจะมาสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาคนี้ด้วยห้ามพลาดกันเด็ดขาดเลยนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่า Ironheart หรือ Riri Williams จะได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับมันก็ตามมาด้วยคำถามมากมายของตัวละครอย่าง Iron Man เกี่ยวกับมรดกสืบทอดที่ตัวเขามอบให้กับเธอเป็นคนสานต่อ มันต้องมีการอธิบายในเรื่องนี้ให้เราได้เห็นกันแน่ๆในเรื่องนี้ครับแล้วก็ส่วนของ Iron Man ด้วยเช่นกัน ว่าด้วยเรื่องราวของเขาต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่าในตอนนี้เราจะเข้าเฟส 5 กันแล้ว หลังจากที่หนังนี้ถูกฉายไป และรวมถึงเฟส 6 ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามีการประกาศแผนทำหนังที่แน่ชัดแล้วสำหรับเนื้อเรื่องในภาคของ Avenger ภาค 5 หรือก็คือ Kang Dynasty และรวมถึง Avenger ภาค 6 Secret War ด้วยเช่นกัน ที่มันจะเป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวของแคงเกี่ยวกับเทคโนโลยีของเขาโดยตรงเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังผมอธิบายเนื้อหาส่วนนี้ แนะนำให้ไปฟังกันก่อนได้เลยนะครับ จะได้ตามกันทันนะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ เทคโนโลยีของเขาจะมีส่วนกับเรื่องราวของ Iron Man ด้วย สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างแคงกับ Iron Man ก็คือแคงเป็นตัวละครที่มีความคล้ายคลึงกับ Iron Man มาก และรวมถึงเทคโนโลยีของเขาด้วย ที่ตัวเขานั้นพยายามสร้างสิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมอ แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง2คนนี้ ตัวของแคงมีอายุที่มากกว่า Iron Man ครับ ผมกำลังพูดถึงอายุล้านล้านปีของตัวละครตัวนี้เลยนะ นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่เขาใช้เวลาของเขาเองในการเดินทางข้ามเวลาครับ เราจะเห็นมาบ้างแล้วกับสิ่งที่เขาทำในภาคของ Ant-Man ภาค 3 หรือก็คือในภาคของ Quantumania ในเวอร์ชั่นของ Kang the Conqueror และดูเหมือนว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นแรกเริ่มในเส้นไทม์ไลน์ของเขาอีกด้วย ถ้าคุณยังจำกันได้แคงในเวอร์ชั่นที่เกิดขึ้นหลายๆล้านปีในอนาคต ในเวลาดังกล่าวเราจะพบกับแคงในเวอร์ชั่นของ He Who Remains ที่มีความเป็นอมตะมากๆ จากที่เราได้เห็นมาแล้วในภาคของโลกิซีซั่นแรก และมันเป็นเวอร์ชั่นท้ายที่สุดของเส้นไทม์ไลน์ของตัวเขาอีกด้วย ผมกำลังพูดถึงไทม์ไลน์ในเวลาปกติของเขาเลยนะ และสิ่งที่เราได้เห็นอยู่ก็คือการตายในจักรวาลของเขาที่มันจะเกิดขึ้นอีกหลายล้านปีข้างหน้า และนั่นก็บอกเราได้ว่าเวลาพันล้านปีกว่าที่เหลือก่อนที่เขาจะตายจากไป และหลังจากที่เขาตายจากไป ตัวของเขาเองได้ทำให้เทคโนโลยีดีกว่า Iron Man อย่างปฏิเสธไม่ได้ มันก็ผนวกกับไอเดียเกี่ยวกับการสร้างเทคโนโลยีของเขาครับที่มันเป็นช่วงก่อนหน้าของเทคโนโลยีทั้งปวงที่เราได้เห็นจากในหนังเลย ดูนั่นสินายที่อยู่ตรงนั้นน่ะหมวกของนายมันดูเท่ดีนะ แต่ของฉันเท่กว่า และฉันเชื่อว่าฉันสามารถสร้างเทคโนโลยีได้ดีกว่านายอีก จากวัตถุของพลังงานที่แตกต่างจากสิ่งที่นายสร้างด้วย และนั่นก็เป็นสาเหตุที่เราได้เห็นไวเบเนียม และรวมถึงเทคโนโลยีของชูริที่เกิดขึ้นในภาคของ Wakanda Forever นั่นเองครับที่เธอกำลังสร้างมันขึ้นมาใน Wakanda เพราะว่าเธอคือหนึ่งในอีกไม่กี่ตัวละครของจักรวาลมาเวลที่เธอไม่ได้ปล้นไอเดียการสร้างเทคโนโลยีทั้งหมดที่ Iron Man เป็นคนสร้าง หรือพยายามก๊อปลอกเลียนอะไรแบบนั้น เหมือนพวกเขาจะพยายามข้ามเนื้อหาสำคัญในภาคของ Black Panther ภาคแรก และในเรื่องของ Avenger Infinity War รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของ Black Panther Wakanda Forever ด้วย เกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อ Namor ครับ และรวมถึงผู้คนที่อยู่ในทาโลแคนด้วย เหมือนกับว่าผู้คนในทาโลแคนและวาคานดาเป็นสองเผ่าพันธุ์ในประชาชาติที่แตกต่างกันไป และนั่นก็ทำให้พวกเขาถูกแยกจากส่วนที่เหลือของโลกครับ รวมถึงวิวัฒนาการของพวกเขาด้วยเช่นกัน และสิ่งที่แตกต่างต่อมาในเวลาปัจจุบัน เหมือนที่ชาร่าจะพยายามเปิดเผยให้เราได้เห็นพรมแดนที่มากขึ้น ในภาคแรกของ Black Panther แล้วก็มากขึ้นไปอีกเกี่ยวกับอิทธิพลทางวัฒนธรรมภายในประเทศของพวกเขา และนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เราได้ยินมุกตลกเกี่ยวกับสตาร์บัคในเมืองวากันดานั่นเองครับ
When you said we are going to open Wakanda to the rest of the world, this is not what I imagined.
And what did you imagine?
The Olympics, maybe even a Starbucks.
เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคของ Black Panther Wakanda Forever มันจะเป็นการเล่าเรื่องผู้คนที่อยู่ในเมืองทาโลแคน และจะเป็นการเล่าในส่วนของพื้นที่ที่แยกจากกัน เหมือนกับเมืองของวากันดา ส่วนตัวละครอย่างลิลี่วิลเลียมหรือไอรอนฮาร์ทของเรา ผมเชื่อว่าเราอาจจะได้เจอกับไอรอนแมนอีกครั้งนะ ผมหวังว่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าพวกเขาทั้งคู่มีจุดเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฉบับ comic นั่นก็เนื่องจากเนื้อเรื่องปัจจุบันของจักรวาล MCU พวกเขาได้รักษาโครงเรื่องของไอรอนแมนเอาไว้ ที่เราได้เห็นมาบ้างแล้วกับเบาะแสที่ทิ้งไว้ในจักรวาล 616 Universe ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเขาหายไปแล้วจริงๆครับ ไม่แม้กระทั่งจะเห็นเขาในรูปแบบของเทคโนโลยี AI เลย ผมจะเรียกสิ่งนั้นว่ายังไงดีล่ะ มันเหมือนจะเป็นสติสัมปชัญญะครั้งสุดท้ายของเขา ที่ตัวเขาได้ทิ้งไว้ในรูปแบบของ AI เราแทบจะไม่เห็นอะไรแบบนั้นอีกเลยครับ ซึ่งในฉบับ comic จาวิสได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับสติสัมปชัญญะครั้งสุดท้ายของเขา ในรูปแบบของปัญญาประดิษฐ์อีกด้วย ที่ทำให้ดูเหมือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่แค่อยู่ในรูปแบบของ AI แม้ว่าเขาจะตายไปนานแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้เขาเหมือนจะสละร่างของตัวเองให้กับค่ายมาเวลไปใช้แล้ว ถ้าจะพูดแบบนั้นก็คงจะไม่ผิด ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้อยู่แสดงให้เราได้เห็นอีกต่อไปแล้วก็ตาม เราอาจจะได้เห็นเขาในสภาพนี้ตลอดไปก็ได้ครับ ถ้าเขายังอยากให้เราได้เห็นซีนแบบนี้ต่อไป และนั่นก็ทำให้ผมคิดต่อได้ว่า ถ้าพวกเขาทำแบบนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงเรื่องของ Iron Man ด้วยเช่นกัน เหมือนทางมาเวลตั้งใจจะทำเรื่องของ Iron Man ในรูปแบบใหม่จากเล่มที่ 1 ไปเลย แต่ผมว่าพวกเขาไม่น่าจะทำแบบนั้นครับ เพราะว่าพวกเขาได้มีการประกาศหนังที่จะฉายในอนาคตไปแล้ว พวกเขามีแผนที่จะทำ Iron Man ในระยะยาวครับ โดยการเล่าเรื่องตัวละคร Iron Man ผ่าน multiverse น่าจะทำให้พวกเขาไม่ต้องเล่าย้อนกลับไป ถึงเรื่องการเสียสละของ Iron Man ในจักรวาล 616 และในช่วงจบของภาค Avenger Endgame พวกเขาอาจจะเริ่มจากการเล่าไปที่การเสียสละของ Iron Man เพื่อช่วยจักรวาลเอาไว้นั่นเองครับ และช่วงเวลาดังกล่าวก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการพาตัวเขากลับมาอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวละคร Sorcerer Supreme ไปแล้ว ที่มันเป็นเวอร์ชั่นของโทนี่สตาร์คซึ่งในเวอร์ชันที่เราได้เห็นอยู่ในตอนนี้ อาจจะเป็นในเวอร์ชันของ Multiverse ก็ได้ครับ เหมือนพวกเขาจะทำเวอร์ชันนี้ในภาคของ Multiverse of Madness นั่นก็เพราะว่าจอห์นคราซินสกี้ได้เข้ามารับบทบาทเป็น Mister Fantastic ในเรื่องของ Fantastic Four อีกทั้งแอนสันเมาส์ก็ได้เข้ามารับบทบาทเป็น Black Bolt รวมถึง Patrick Stewart ที่เขากลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันของ Professor X ในเรื่องของ X-Men จากอนิเมะซีรีส์และยังไม่พอเพียงเท่านั้นยังมี Easter egg มากมายที่ทิ้งไว้อีกด้วย ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้อาจจะเหมือนกับเวอร์ชันของจักรวาลฟ็อกก็ตาม แต่พวกเขาได้มีการบอกเอาไว้ว่า มันจะเป็นการผสมผสานของตัวละคร Professor X ของทุกเวอร์ชันในหนึ่งเดียวจากที่เราได้เห็นในหนังเลย และยังมีข่าวลือเกี่ยวกับนักแสดงอย่างทอมครูซที่จะได้เข้ามารับบทบาทเป็น Iron Man อีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าเขาในตอนนี้ยังไม่ให้ความสนใจครับ เพราะว่าตัวเขาต้องถ่าย The Mission Impossible อยู่ ทีมงานก็เลยตัดสินใจพักบทของ Iron Man เอาไว้ก่อน นั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เรายังไม่ได้เห็น Iron Man ในจักรวาล 616 เร็วๆนี้ เรามาพูดถึงฉากนี้กันครับ ในตอนที่ลิลิวิลเลียมอยู่ในมหาลัย MIT มันเป็นสถานที่ของ Iron Man ครับที่เอาไว้ใช้ในการ set up solar ship ของเขาจากเงินทุนสนับสนุนของเขาทั้งหมด และดูเหมือนว่าลิลิวิลเลียมจะใช้ประโยชน์จากมันได้เป็นอย่างดี แต่เธอต้องเข้าไปยัง solar ship ก่อนนะ อย่างที่ทราบกันดีว่าเธอมาจากครอบครัวที่ยากลำบากครับ แถมเธอยังมี Iron Man เป็นหนึ่งในฮีโร่ตัวโปรดของเธอด้วย เธอพยายามสร้างสิ่งที่ Iron Man ทำเอาไว้ครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเราเห็นถึงความคล้ายคลึงกันระหว่าง Iron Man กับ Iron Heart ฉากที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้มันตรงกับ Iron Man ในภาคแรกเลยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็พอบอกเราได้ว่าเราอาจจะได้เห็นเธอในแบบที่โทนี่สตาร์คทำมันมาในภาคแรก ในตอนที่เขาพยายามสร้าง Dumpster ตัวแรกของเขา มันก็เหมือนกับสิ่งที่ลิลิวิลเลียมทำในภาคนี้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นซีนที่อยู่ในถ้ำและไม่ว่าจะเป็นซีนในตอนที่เขาทำชุดเกราะเกี่ยวกับวัตถุดิบที่พวกเขานำมาสร้างเทคโนโลยี เพราะว่าในฉบับหนัง เธอจะได้เข้าไปเอาของสำคัญที่เอาไว้สร้างชุดเกราะและของอื่นๆจากชูริในวากันดา อีกทั้งพวกเขาก็ให้ความสนับสนุนกับเธออย่างเต็มที่ด้วย จนกระทั่งเธอได้สร้าง Mark II จากการสร้างเทคโนโลยีของชูริแต่มันค่อนข้างแตกต่างจาก Iron Man อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีสีเดียวกันก็ตาม ผมว่าพวกเขาน่าจะทิ้งเบาะแสสำคัญของ Iron Man ในซีรีส์ของ Iron Heart ก็ได้ครับ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งผิดหวังกันไป ถ้าในเรื่องของ Wakanda Forever ไม่ได้ทิ้งเบาะแสสำคัญอะไรเกี่ยวกับ Iron Man เลย ซึ่งเรื่องของ Wakanda Forever มันจะเป็นการ set up โครงเรื่องครับ และเล่าส่วนต่างๆ ต่อไปในอนาคต ผมคิดว่าสิ่งที่พวกเขาทำในพล็อตเรื่องของเธอ มันคือการเข้าไปเอาชุดเกราะที่วากันดาแล้วก็เปิดเผยให้เราได้เห็นรายละเอียดในส่วนของเทคโนโลยี ที่มันจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องต่างๆ ในอนาคตของหนังมาเวล อย่างเช่นตัวละครอย่าง Doctor Doom ใช่ครับ มันจะเป็นการแยกออกจากเนื้อเรื่องของ Iron Heart เลย หรือก็คือเธอจะฉายหนังเดี่ยวไปเลยครับ เหมือนผมจะรู้สึกว่า Iron Heart เธอคงจะรู้สึกว่าเธอไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล MCU เธอไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นของ Iron Lad อะไรอย่างนั้น ถึงแม้ว่าแน่ใจว่าจะต้องมีคำถามมากมายที่ตามมาอย่างแน่นอน อย่างเช่นเธออาจจะเป็นเวอร์ชั่นเด็กในร่างของแคงหรือเปล่า แล้วก็ทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็น Iron Lad ในจักรวาล MCU มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะ ผมว่าพวกเขาคงจะไม่ทำแบบนั้นหรอก และนั่นก็พอเดาต่อได้ว่า ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นแคงในเวอร์ชั่นเด็กก็ได้ครับ ที่พยายามเป็น Iron Lad อย่างที่เขาทำในฉบับ comic เลย ถ้าพูดถึงแคงแล้ว ผมเองก็ยังแอบหวังอยู่เหมือนกันนะว่าพวกเขาจะใช้รามาทัสเป็นอีกหนึ่งตัวละครตัวร้ายในเรื่องของ Fantastic Four ด้วย มันต้องเป็นอะไรที่บ้าคลั่งสุดๆเลยครับ เพราะว่า Doctor Doom ไม่ได้เป็นวายร้ายในเรื่องของ Fantastic Four ภาคใหม่ หรือจะพูดง่ายๆเลยก็คือเขาอาจจะเป็น anti-hero ก็ได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาสำคัญของ Doctor Doom ไปฟังกันก่อนได้เลยนะครับ ผมทำไว้แล้ว มันจะเป็นเนื้อหาสำคัญของ Doctor Doom ครับที่คาดว่าเขาจะได้มีการปรากฏตัวเร็วๆนี้แน่ๆ เพราะว่ามันมีเบาะแสสำคัญที่พอเดาได้ว่า Doctor Doom จะต้องอยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดในเรื่องของ Wakanda Forever แน่ๆ เขาอาจจะยังไม่ใช่ตัวละครที่สำคัญอะไรมากในเนื้อเรื่องของเขา แต่ผมก็ยังแอบหวังว่าเราอาจจะได้เจอเขาอีกครั้งเหมือนกัน ยังไงก็ต้องมาค้นหาคำตอบกันต่อไปว่าจะมีอะไรให้เราได้เห็นในหนังบ้าง คำถามที่สำคัญต่อมาก็คือ ตัวละครเนมอร์จะมีบทบาทสำคัญยังไงในเรื่องของ Wakanda Forever ก็อย่างที่ทราบกันดีว่า พวกเขาอยากจะนำเสนอตัวละครตัวนี้ไปทิศทางของ anti-hero ซะมากกว่า เขาจะไม่ได้เป็นตัวร้ายจริงๆ แน่ๆในเรื่องนี้ครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวตึงมากๆในฉบับ comic เหมือนเรื่องที่จะเกิดขึ้นจะเล่าในส่วนของเมืองทาโลเคนที่อยู่ภายใน Underwater ซึ่งถ้าเรามาดูดีๆแล้วเนี่ย พวกสิ่งของต่างๆที่เขาใช้ก็เหมือนกับของวากันดาอยู่นะ พวกเขาต้องการไวเบเนียมที่อยู่ใต้น้ำครับ และแน่นอนว่าพวกเขาก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าล้ำสมัยด้วยเช่นกัน และข้อได้เปรียบอีกหนึ่งอย่างคือ พวกเขาอาศัยอยู่ใต้น้ำซึ่งทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นได้มากกว่า เร็วกว่าและแข็งแกร่งกว่า มันก็คล้ายคลึงกับพวกแอสการ์เดียนอยู่นะ ในระดับพลังทหารสามัญทั่วไปที่ไว้ใช้ในสงคราม แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ใต้น้ำก็เท่านั้นเอง และแน่นอนครับ เราจะได้เห็นซีนการต่อสู้กันระหว่างวากันดากับคนในทาโลเคนที่อยู่ภายในใต้น้ำด้วย แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเนมอร์ที่เป็นเวอร์ชัน mutant อย่างสมบูรณ์แบบ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาสามารถบินได้ อีกทั้งมีพลังที่คล้ายคลึงกับกัปตันอเมริกาอีกด้วย อาจจะดูแข็งแกร่งกว่านะ เพราะกัปตันอเมริกาไม่สามารถบินได้ อีกอย่างเนมอร์มีไวเบเนียมทั้งตัวเลย แต่กัปตันอเมริกามีแค่โล่อย่างเดียวที่ทำจากไวเบเนียม ก่อนที่เราจะไปถึงภาคของ Avenger ภาค 5 หรือภาคของ Kang Dynasty คุณจะใช้เนมอร์เป็นตัวร้ายก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะเป็นนักสู้ที่ตัวตึงสุดๆในหนัง และในเรื่องของ Avenger ภาค 6 Secret War ด้วย ในสถานการณ์ในตอนที่คุณมีเพียง multiverse ที่ถูกรวมเป็นหนึ่งเดียว และก็ต่อสู้กันในสงครามของจักรวาล เขาจะกลายเป็นนักทำลายล้างทะเลที่อยู่บนโลกครับ และนั่นก็ทำให้เขามีพลังที่มหาศาลมาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะทำให้เนื้อเรื่องของตัวละครตัวนี้ใกล้เคียงกับในภาคของ Secret War ตามฉบับ comic มากเท่าไหร่ ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวละครที่เป็นเวอร์ชั่นที่มีความผสมผสานกับ Secret War ในยุค 80 ก็เป็นได้ และสิ่งที่แตกต่างต่อมาก็คือ แทนที่ Doctor Doom จะอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเหมือนกับ God Emperor Doom แต่กลับเป็นตัวละครอย่างแคงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดครับ เพราะว่าเราจะได้ดูเรื่องของ Avenger ภาค 5 และรวมถึงภาคของ Secret War กันแล้ว มันถึงจำเป็นต้องปูเรื่องราวของตัวละครตัวนี้ให้เข้ามาในเนื้อเรื่องตอนนี้ นี่จะเป็น 2 ภาคที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ Avenger Endgame อย่างแน่นอน และอาจจะมันกว่าในภาคนั้นด้วย เพราะว่าเราจะได้เห็นตัวละครต่างๆ ที่มีการปูทางมาแล้วในภาคต่างๆ ในเฟส 4 ที่จะได้เข้ามาเจอกันใน 2 ภาคนี้นั่นเองครับ ส่วนเควินไฟกี้ก็มีแผนที่จะทำเนื้อเรื่องของ X-Men และพวกของ Mutant ให้มากขึ้นด้วย แล้วถึงเวลานั้นเราจะมาพูดคุยกันต่อครับว่าเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไปบ้าง และพวกเขาก็ต้องการที่จะนำเสนอตัวละครตัวนี้มากๆ ก่อนที่จะถึงภาคของ Secret War เขาไม่ได้บอกนะว่าจะมีการปล่อยหนัง ให้พวกเรารับชมหนังของ X-Men ในภาคต่อไปอะไรยังไงบ้าง แต่เควินไฟกี้เองก็ไม่ได้ส่งสัญญาณอะไร ที่บอกว่าเราจะต้องรอนานอะไรขนาดนั้น ก็เพราะว่าล่าสุดก็มีการเปิดเผยแล้วว่าฮิวจ์แจ็คแมนจะได้เข้ามารับบทบาทเป็น X-Men ในเรื่องของ Deadpool ภาค 3 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังเนื้อเรื่องในส่วนนี้ก็ไปแวะฟังกันก่อนได้นะ ผมได้ทำสรุปข่าวคราวและเนื้อเรื่องสำคัญเอาไว้ให้แล้ว
Hey, Hugh, you want to play Wolverine one more time?
Yeah, sure, Ryan.
เอาล่ะครับ ถ้ามีเรื่องไหนที่ยังไม่ได้พูดถึง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะ ผมกำลังรอฟังความคิดเห็นจากทุกคนเลย หลังจากที่หนังถูกฉายไปแล้ว ผมค่อยมาทำสรุปเนื้อหาและพูดคุยประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหนังให้ฟังกันนะ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ก็รีบกันไปดูกันก่อนนะ ส่วนใครที่กำลังรอสรุปจบของ Black Adam ผมขอเลื่อนไปก่อนนะ แต่ว่าผมจะกลับมาทำให้แน่ๆนะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอให้ดูหนังให้สนุกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ